จากข่าวล่าสุดคุณมินไนโรมอโลนประกาศเดินทางครั้งสุดท้ายเป็นการอำลาช่อง โดยครั้งนี้เธอไม่ใช้เครื่องบินในการเดินทาง ซึ่งในขณะเธอก็อยู่ระหว่างเดินทางติดตามชมกันได้ แต่ทำไมยูทูบเบอร์ดังหลายท่านเลิกทำช่องนั่นนะสิ วันนี้มาดูเหตุผลของเหล่ายูทูบเบอร์เหล่านี้กันว่าทำไมเขาถึงต้องเลิกทำช่อง 1 ช่องคุณเต้เอ็กซ์แฟร์ช่วงนี้มีผู้ติดตามมากถึง 7 ล้านคนผลิตคอนเทนต์มายาวนานถึง 12 ปีและคำสุดท้ายในการบอกลาคือขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ทำให้ผมมีตังค์ 2 ช่องแบงก์กาโมช่วงนี้มีผู้ติดตามมากถึง 1.4 ล้านคนใช้เวลา 10 ปีในการผลิตคอนเทนต์และคำบอกลาครั้งสุดท้ายของเขาคือขอบอกลา YouTube ที่ผมทำเป็นงานประจำ 10 ปีขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนับสนุน 3 ช่องเฟดเฟ่คลิปช่วงนี้มีผู้ติดตามมากถึง 4 ล้านคนผลิตคอนเทนต์ยาวนานถึง 9 ปีคำบอกลาครั้งสุดท้ายของเขาคือบอยแบนด์สุดห่วยทั้ง 9 จะอยู่ในใจเพื่อนๆในวันที่อยากหัวเราะครับ 4 ช่องโมจิโกช่องนี้มีผู้ติดตาม 3.4 ล้านคนใช้เวลา 10 ปีในการทำคอนเทนต์คำกล่าวของเจ้าของช่องคือโมจะเลิกทำช่องแดงแล้วนะคะขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตาม ส่วนคนล่าสุดคือคนที่ 5 คือช่องคุณมิ้นไอโรมาโลนผู้ติดตาม 3.5 ล้านคนทำมายาวนานถึง 12 ปีเธอได้อุปมาอุปไมยช่องของเธอว่าเปรียบเสมือนรถคันนี้ขับมายาวนานถึง 12 ปีแล้ว และอยากออกไปขับอย่างอื่นไปลองนั่งอย่างอื่นดูบ้างนี่คือเหตุผลของการไม่ไปต่อ แท้จริงแล้วเหตุผลหลักในการเลิกทำช่อง YouTube นั้นมีอะไรอยู่เบื้องหลังแล้วทำไมเรายูทูบเบอร์เหล่านั้นถึงอธิบายไม่หมดเชื่อว่าหลายคนต้องสงสัยในประเด็นหนอนี้ถ้ายังไม่ได้ไอเดียลองมาดูไอเดียจากคอมเมนต์ของคนเหล่านี้กัน คุณทวีบอกว่า เราเลิกทำไป1 ปี 6 เดือนด้วยอาการ burnout อย่างหนักได้ fight เอเจนซี่ไปหลายหมัดอยากได้เงินเขาแต่ไม่อยากทำตามเขา พอกลับมาอัพคลิปไปยอดวิวดำดิ่ง55ต้องปั้นใหม่หมดครับเหมือนเริ่มทำช่องใหม่ด้วยอะไรก็ตามแต่พอทองที่มากขึ้นคนดูกระจายตัวไปที่อื่น แต่อย่างไรก็ตาม YouTube น่าจำที่สุดและครับดูแล้วจำได้ดูอันอื่นแล้วจำไม่ได้ไม่รู้ใครเป็นใครแต่เอาจริงๆถ้าไม่อยากเครียดในยุคนี้ YouTube ก็เหมาะกับงานเสริมมากว่าครับยังไงก็สู้กันต่อไปครับ คุณเนเตโรสกล่าวไว้ว่า เคยเลิกทำไป 2 ปีค่ะ YouTube โซโลมันยากมากแบ่งเวลาไม่ได้เลยแต่ทุกวันนี้ก็เปลี่ยน mindset คิดว่า YouTube คือเพื่อนสนิทที่เราอยากแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆเผื่อว่าสิ่งที่เราแชร์จะเป็นประโยชน์กับหลายคนขอบคุณคลิปนี้มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ คุณเจนเบบอกว่า สรุปเลิกทำ YouTube เพราะ 1. burnout 2. ความมั่นคงทางการเงิน 3. ใช้ความคิดสร้างสรรค์กับงานไม่ได้เหมือนเดิม 4. ตัวตนของครีเอเตอร์ 5. โอกาสเติบโตด้านการงาน คุณโย่งหาดใหญ่บอกว่า 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าทำคนเดียว โดยไม่มีทีมงานเนี่ยยังไงก็คุ้มค่าครับ แต่ถ้ามีทีมงานเนี่ยมันไม่คุ้มเพราะว่า เราต้องจ่ายค่าจ้างหลายต่อเมื่อมันไม่คุ้มค่าแก่การลงทุนหลายคนก็เลือกที่จะยุติบทบาทตัวเองในช่อง YouTube ครับจะถามว่ามันทำกำไรได้ไหมมันก็ทำกำไรได้เรื่อยๆครับไม่มีจบ โดยสรุปแล้วการทำช่องนั้นเปรียบเสมือนคุณต้องแบกรับทั้งบริษัทเมื่อเริ่มมีเงินทองชื่อเสียงสิ่งที่พ่วงมาด้วยคือต้นทุนต่างๆ ทั้งแรงงานคนเครื่องมือเวลาไฟในการทำงานความอิสระการแข่งขันจากผู้ผลิตคอนเทนต์หน้าใหม่ๆ จะพูดคิดทำใดๆ ต้องถูกใจทั้งตัวเองทีมงานและสปอนเซอร์ซึ่งมันก็ทำยากอยู่นะสำหรับท่านที่ตัดสินใจเลิกทำช่องนั้นอาจมีเหตุผลมากกว่านี้ก็เป็นได้แต่เราก็เคารพการตัดสินใจของเขาเหล่านั้น ขอขอบคุณ screennews.co.th